ก็วันนี้โตจะมารีวิวเจ้าเซรั่มแมวดำตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มหน้าเรียวนะคะว่าเจ้าเซรั่มหน้าเรียวตัวนี้นะคะ ก็ใช้แล้วเป็นผลยังไง เป็นผลยังไงกับ Tounote ขอบอกเลยนะว่าตัวโน้ตเป็นคนที่หน้ารูปกลมรูปทรงซาลาเปาและรูปโป่งเลยให้ดู คือตอนนี้ใช้แล้วเป็นยังไงอ่ะจะเปิดให้ดูเลย เอีย แอปไม่ได้แอปหน้าให้เลี้ยวไม่ได้
ดูสิ มันก็ช่วยได้นะ มันก็ไม่ถึงขนาดว่าเรียวเท่าไหร่ เพราะปกติตัวจะมีตรงนี้เยอะนี่ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้
ช่วยไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้นอกจากจะไปฉีดนอกจากจะไปร้อยไหมแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์นะคะเพราะโบท็อกซ์มันจะช่วยตรงนี้ให้เรียวเข้าแต่นี่ก็คือช่วยให้ตรงนี้ตอบขึ้นนะคะ ที่ตัวทาเพราะว่าตัวทาตัวจะ ดึงไว้อย่างนี้นวดประมาณ10 วิข้างละ10 วินะคะ Tounote ไม่ได้ใช้ตรงนี้
นะคะ เพราะว่า Tounote เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ
ค่ะก็ช่วยไม่ได้แน่นอนเพราะตัวเป็นกรรมพันธุ์เพราะว่าพ่อ Tounote หน้าก็บานแม่ Tounote หน้าก็บานลูกออกมาจะหน้าเรียวก็คงไม่ใช่เนาะ
พ่อแม่อีก
จริงๆนะคะก็ ช่วยได้เยอะเลยนะเดี๋ยวตัวจะเปิดรูปให้ดูแล้วกันถ้าไม่เชื่อก่อนที่ตัวจะใช้เป็นยังไงนะคะ
ไม่ได้มาเสนอขายนะคะ
ดูสิ
ก็คือว่าจะมารีวิวก่อนใช้นะคะว่า
เนี่ยมันก็ ช่วยได้เยอะเลยแล้วยิ่งไป
ตอนใช้แล้วก็
ดูก่อนหน้านี้นะ แบบอันนั้นก็คือผมปิดและนี่ก็คือตอนที่ถ่ายกับเพื่อนอะหนักกว่านี้อีกอะ
ไหนออนไหนวิธีการไหนแอปใหม่ล่าสุดที่เขาทำกันเดี๋ยวนี้ไหน
ดูดิ
ไม่เราต้องทำอย่างนี้เว้ยอย่างนี้ก่อน
ไหนมึงทำใน iPad ดีแม่อ่ะ
อ่ะมัวแต่ติดเพื่อนไม่เห็นเราเลยนะ
จะมีแอปใหม่นะเดี๋ยวเพื่อนคือว่าไปโหลดมาใหม่ดูนะคะ
อ่ะลองกลับไปดูแล้วกันเนี่ยบานเลยอะ อ่ะแล้วดูเนี่ยขนาดอะไรเราถ่ายแบบนั้นเลย เนี่ย ก็คิดดูแล้วกันว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะก็ฝากเนาะ ว่ามันใช้ดียังไงนะคะก็ลองไปหาซื้อนะคะเดี๋ยวจะทิ้ง IG แล้วก็ LINE ไว้ในคลิปนี้นะคะลองไปคุยกับพี่เขาดูนะคะพี่จะให้คำแนะนำก่อนซื้อนะคะโอเคบ๊ายบาย